สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุคนของผู้บ่าวไปครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่บ้านกอกครับ มาทำธุระที่บ้านกอกครับ มากดเงินครับ กดเงินไปใช้หนี้ครับ <laughs> กดเงินไปใช้หนี้เพิ่นครับ หลังจากที่ขายรถไปวันก็เนี่ยครับ ก็เลยถือโอกาสครับ มาหาเครื่องมือครับ เครื่องมือไป หากินจักหน่อยครับรอบครับ อุ้ยได้ อย่างสวยเลยใส่กบ ใส่กบคือสิเข้าดีครับ ครับ เพียบเลยครับ เครื่องมือสำหรับจับจับสัตว์น้ำพวกปลา ส่วนมากจะเป็นเบ็ดครับ เบ็ด เพิ่นเบ็ดหยังครับ เบ็ดหยังเบ็ด อย่างนี้เป็นเบ็ดฝรั่งเขาเอิ้นครับ <laughs> ผมเข้าใจผมเอิ้นว่าเบ็ดฝรั่งครับ มีหลายขนาดมีหลายราคาครับ ก็อยู่ร้านกอกครับ พิกัดก็อยู่ตรงข้ามสถานีภูธรเก่า เยื้องๆโรงเรียนครับเยื้องๆโรงเรียนกอก ครับ เยื้องโรงเรียนบ้านกอกตำบลบ้านกอกอำเภอคลองจังหวัดอุบลราชธานีติดทางดำครับ ร้านร้านใหญ่พอสมควรครับ ร้านใหญ่พอสมควรพี่ซื้อร้านว่างไหนครับ
นิพัฒน์พงศ์พิชิต นิพัฒน์พงศ์
นิพัฒน์พงษ์ฟิชชิ่ง
แม่
มีมีจักสาขาครับ
สาขาเดียว
สาขาเดียวสาขาแรก
แม่ เปิดมาสี่ห้าปี
ที่ ครับ นิพัฒน์พงษ์ฟิชชิ่งครับ สาขาบ้านกอกครับ สาขาเดียวสาขาแรกครับ เปิดได้สี่ห้าปีครับ มาอุดหนุนนะครับ มีมีครบเบิดครับ ครับ ครบเบิดเลยครับ อุปกรณ์ขายพวกเกี่ยวกับ กับเบ็ดนี่ครับ เบ็ดตกปลาครับ เบ็ดตกปลาครับ ลอบ ซุ่มกระชังมีหมดครับ มีซุ่มมีกระชัง มีเป็นรอบ แบบนี้ผมเห็นว่า ครับจะมีพวกเนี่ยครับ ที่มาเบิ่งหลักๆอาจอยากได้เบ็ดคันนี่ครับ เบ็ดไม้ไผ่เบ็ดบ้านๆไปจัก สิบห้าหลังหรือจักซาวหลังเพิ่นสิแบ่งบ่บุครับ ตาครับ ตาเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
เจ้าของร้านอยู่ในบ้านจ้ะน้องตื่นอยู่น่ะ
อ๋อ <laughs> นิพัฒน์พงษ์ฟิชชิ่งครับ เราก็ทำงาน เราก็ตื่นสายนะเราก็อาจจะนอนดึกครับ มี หน้าที่เฮ็ดครับว่านี่ มีทุกขนาดทุกไซส์หลายราคาครับ กับนิพัฒน์พงษ์ฟิชชิ่งสาขาบ้านกอกครับ ครับ มาเลือกเบิ่งได้ครับ มีเบิดครับครบอุปกรณ์จับสัตว์ครับ จับสัตว์น้ำ ครับเบ็ดเชือกเอ็นลีดตะกร้อ เหลี่ยมเหลิมมีหมดครับกบยางกบแท้กบเทียม กล่องใส่อาหารครับมีเบิดครับ ซุ้มกระสังครับที่ช้อนที่ตัก เหยื่อครับ นมหมอกนมแมวมีหมดครับ นี่ครับพี่เขาครับพี่เจ้าของร้านครับ สุดยอดแฮงครับ สุดยอดมากครับ ภาพเราไป นั่น ครับผม นี่ครับ ภาพเราไปได้มากครับ เสียดายครับเจ้าของร้านเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันได้ตื่นครับ ท่านที่ขอสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ครับ อู้ย อิหยังของแท้เลยบ่ครับ สตาร์ฟไว้บ่ครับนี่ครับเพิ่นครับ สตาร์ฟไว้ปลาหยังครับปลาโดบู สุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ดู พ่อมันหาจักโลนี่ครับ มีลำดับมีหยังบ่ครับเจ็ดโลกว่า ได้รางวัลได้ลำดับบ่
รอเขาไปเพื่อน
ประกวดบ่ได้ประกวด บ่
ไปเพื่อน
ครับครับอู้ นั่นพ่อแล้วครับพ่อพ่ออ้ายเจ้าของร้านนะ นี่นี่ก็ลอกครับ มีหลายยี่ห้อครับมีหลายราคาครับมาเลือกเบิ่งได้ครับสำหรับ สำหรับอิหยังเขาเอิ้น สายสายตีปลาสายนี่ครับ ผู้ใดมักไม้ลง ไม้หนองใดที่เด็ดๆครับ มีตะกร้อครับมีถุงมือครับครบเบิดครับ มีหลาย ขนาดหลายยี่ห้อหลายราคา มาเป็น เชือกเอ็นเชือกหวีดเชือก ได้นี่ครับ นมแมวครับ หมึกบึกหมึกบึก เนื้อนมแมวเนื้อ นี่ครับ ครับ มีฟองน้ำมีทุ่นมีโฟมมีครบเบิดครับ กับร้านนิพัฒน์พงษ์ ฟิชชิ่งครับ ตั้งอยู่บ้านกอกครับ บ้านกอกอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาอุดหนุนได้ครับเปิด เปิดได้สี่ห้าปีแล้วครับ มาอุดหนุนท่านได้ครับ ครับ สำหรับผู้บ่าวไก่มื้อนี้ก็มามาเบิ่งนี่ครับอยากได้นี่ครับ รอบ รอบไปใส่กบครับจับ นี่ครับ รอบใส่กบกับเบ็ดเนี่ยเบ็ดที่ตาเราถือเบ็ด เบ็ดคันไม้ไผ่นี่แหละครับเบ็ดคันไม้ไผ่บ้านๆมาขอแบ่งเพิ่นที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดใส่งานเพิ่นบ่ได้ขายครับ ก็เลยมาขอแบ่งเพิ่นไปใส่ครับ ตายี่สิบหลังได้บ่ครับ มันจังสิพอดีใส่สองฝั่ง <laughs> มันสิกระเทือนหมดครับ ขอยี่สิบหลังครับ ครับ มันสิน้อยโพดนะ มันสิ มันสิบ่ได้คุ้มเคิกไป แต่ว่าก็บ่ได้ใส่หลายดอกใส่แต่นาเจ้าของครับ ใส่พอได้ยามครับ ครับ ครับ โอ้ผมมักอันนี้หลาย สุดยอดแรงครับ ก็ผู้ใดสนใจครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์การตกเบ็ดตกปลาครับ ก็แวะมาสอบถามได้ครับ ร้านนิพัฒน์พงษ์ฟิชชิ่งสาขาบ้านกอก สำหรับมื้อนี้ผมเอาไปจากช่องทิดไปนอนนา คนนอนนาต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ กับไผหลายคนครับ ครับ มาเลือกเบิ่งได้ครับ สำหรับผมต้องขอลาไปก่อนครับมื้อนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ